ขออภัยในความหน้าสดของตัวเองวันนี้นิดนึงนะคะ เหงื่อท่วมตัวเลยค่ะ ตะกี้ไป warm up ด้วยการวิ่ง ห้า โลนะคะ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็กลับมา weight training อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่รู้ว่าหนักไปหรือเปล่านะคะ แล้วจะดูได้อย่างไรคะว่าการออกกำลังกายของเรามันหนักหรือมันเบานะคะ แล้วมันมีผลกระทบกับร่างกายยังไง มีผลดีผลเสียยังไง เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ อันดับแรกต้องขออธิบายเรื่องของการออกกำลังกายก่อนนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยนะคะ ช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญนะคะ เพิ่มการไหลเวียนของกระแสเลือดในร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ปอดทำงานได้ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากสุขภาพดีนะคะจำเป็นจะต้องออกกำลังกายนะคะ ไม่ใช่ว่าออกตั้งแต่วันนี้แล้วเดี๋ยววันหน้าเราไม่ออกแล้วนะ การออกกำลังกายนั้นหมายถึงว่าจะต้องมีความสม่ำเสมอและอย่างต่อเนื่องด้วยกันค่ะแล้วก็อย่าไปหลงกลข้อดีของการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งนะคะว่ากินอะไรก็ได้ แล้วไปออกกำลังกาย อย่างนี้ไม่มีอยู่จริงนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นแค่กระบวนการที่จะส่งเสริมทำให้ร่างกายเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ดีนะคะ ไปซ่อมแซมสร้างเสริมไมโตคอนเดรียที่เป็นเซลล์ตัวหนึ่งในร่างกายเนี่ยที่ให้เพิ่มพลังงานให้กับเรานั่นเองค่ะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครออกกำลังกายหนักๆมากๆเกินไปเนี่ยข้อเสียของมันก็คือว่าร่างกายเนี่ยมันจะขับไอตัวอนุมูลอิสระออกมามากนะคะ ไอตัวอนุมูลอิสระนั่นก็หมายถึงว่าเป็นของเสียที่อยู่ในร่างกาย เกิดจากการเผาผลาญนะคะของร่างกายออกมา มันก็เหมือนกับรถยนต์นะคะ ที่ว่ามันมีการเร่งเครื่องนะคะ หรือขับเครื่องยนต์นานๆ มันก็จะมีเขม่าออกมาจากท่อไอเสียนั่นเองค่ะ ดังนั้นการออกกำลังกายหนักๆมากๆ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ บางคนเนี่ยนะคะไปกินอาหารมาเยอะมากเลย ไปกินบุฟเฟ่ต์เมื่อกลางวันมาเพียบเลยนะคะ ตอนเย็นฉันก็ตะบี้ตะบันออกกำลังกายไปสิ วิ่งจ็อกกิ้งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง อันเนี้ยมีส่งผลเสียร่างกายมากกว่าผลดีนะคะ ส่งผลเสียอย่างไรนะหรอคะ ก็เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะต้องใช้พลังงานเยอะ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะต้องขับของเสียเยอะ ไอตัวของเสียเนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกว่า free radical หรือตัวอนุมูลอิสระตัวนี้แหละค่ะที่มันจะทำให้เราแก่ เราเสื่อม เราโทรม แล้วก็สุดท้ายก็คือการอักเสบในร่างกายนั่นเองค่ะจริงๆ แล้วเนี่ยในวงการนักกีฬาเนี่ยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่พยายามมีเวลาในการซ้อมหนักมากๆนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ พวกเขาซ้อมหนักมากๆ เขาก็ต้องมีโภชนาการที่ดีอีกเช่นเดียวกันนะคะ มี recovery มีการนวดผ่อนคลาย มีการ stretching ที่ดีเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับบางคนตะบี้ตะบันออกกำลังกาย โดยที่ไม่ดูแลตัวเองเลย อาหารก็ไม่ถึงนะคะ พักผ่อนก็ไม่พอ อันนี้นะคะโคตรอันตรายสุดๆเลยค่ะ อย่างออยเองนะคะ เป็นนักวิ่ง ultra นะคะ ultra trail ร้อยกิโลถึงร้อยไมล์นะคะ จะบอกว่าเป็นการทำลายร่างกายสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าทำไมถึงยังทำอยู่ล่ะคะ อันนี้ก็เป็นความชื่นชอบส่วนตัวพอสมควรนะคะ เพราะว่าการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองนี่แหละมันจะทำให้ตัวเองเนี่ยไปสู่เป้าหมายพิชิตเป้าหมายได้สำเร็จได้ค่ะ พอเรารู้ตัวแล้วเนี่ยว่าเราชอบกีฬาแบบหนักๆ หรือกีฬากลางแจ้ง หรือว่าจะต้องมีเวลาซ้อมหนักขนาดนี้นะคะ เราก็จำเป็นจะต้องดูแลร่างกายแบบ ultra เช่นเดียวกันค่ะ เพราะเนื่องจากว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีความเสื่อมลงไปทุกปีอยู่แล้วนะคะ ทุกๆวินาทีมันก็มีความเสื่อมของร่างกาย ดังนั้นเราจะพบเห็นนะคะ นักกีฬาหรือนักวิ่งนะคะ หรือนักปั่นนักว่ายทั้งหลายแหล่นะคะ ที่เกิดจากการ overtrain เป็นต้นนะคะ การ overtrain หมายถึงว่าการซ้อมหนักพักผ่อนน้อยนะคะ กินอาหารไม่ถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะลีบเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ เคยเห็นนักวิ่งไหมคะที่วิ่งเยอะๆๆๆๆๆนะคะ แล้วก็ลีบลงไปเรื่อยๆ บางคนถึงกับเหี่ยวได้เลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่ากินอาหารไม่ถึงแล้วก็ recovery ไม่พอเช่นเดียวกันนะคะจำเป็นมากๆเลยนะคะร่างกายของเราเนี่ยมันถูกการใช้แล้วมันก็ต้องถูกการซ่อมแซมคำถามคือถ้าเกิดเรากินอาหารไม่ถึง recovery ไม่พอแล้วร่างกายเราจะเอาอะไรไปซ่อมแซมล่ะคะหรือแม้กระทั่งในวงการผิวหนังหรือว่าคลินิกหมอต่างๆนะคะก็แอบกระซิบกันนะคะว่ากีฬาอะไรก็ไม่รู้ทำร้ายผิวหนังมากๆเลยใช่ค่ะกีฬานอกกลางแจ้งนะคะหรือกีฬากลางแจ้งทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่ทำร้ายผิวหนังมากๆเลยค่ะสำหรับคุณหมอทางคลินิกเนี่ยเขาอาจจะไม่ happy เพราะเนื่องจากว่าแสงแดดเนี่ยค่ะมันก็คือตัวอนุมูลอิสระอย่างหนึ่งที่ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความแห้งกร้านดังนั้นเนี่ยเมื่อเราออกแดดเราก็ต้องดูแลผิวร่างกายใช่ไหมคะในขณะเดียวกันพอเราออกแดดปุ๊บเจอสภาวะอากาศข้างนอกเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า เจอฝุ่นควันอีกโอ้โหคราวนี้แหละค่ะทำร้ายร่างกายเราหนักยิ่งกว่าอีกค่ะคราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรอะคะว่าเราออกกำลังกายหนักไปหรือเปล่าหรือเบาไปหรือเปล่านะคะหรือ overtrain หรือเปล่านะคะหลักง่ายๆนะคะข้อหนึ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกไม่สดชื่นนะคะรู้สึกว่างัวเงียแล้วรู้สึกว่าไม่อยากตื่นนอนเลยข้อที่สองนะคะรู้สึกว่ามีอาการเมื่อยล้าจากกล้ามเนื้อนะคะยกขาไม่ขึ้นแล้วนะคะหรือไม่มีแรงไม่มีกำลังอะไรเลยนะคะข้อที่สามนะคะ performance ในการออกกำลังกายในวันนั้นเนี่ยไม่ดีเลยนะคะรู้สึกว่าอ่อนล้าอ่อนเพลียแล้วก็รู้สึกไม่อยากออกกำลังกายจริงๆหลักๆแล้วเนี่ยสามประการเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะที่จะบอกได้ว่าเราออกกำลังกายหนักเกินไปอย่างบางคนเนี่ยออกเช้าออกเย็นวิ่งเช้าเวทเย็นอะไรประมาณนี้นะคะร่างกายอาจจะเกิดความสะสมในการล้าได้มีกรดแลคติกเยอะแบบนี้เนี่ยร่างกายควรจะพักผ่อนแล้วก็เติมพลังงานให้กับเขาเยอะๆค่ะหลักของวิธีการดูแลร่างกายนะคะให้พอเหมาะแล้วก็ออกกำลังกายให้เหมาะสมนั่นก็คือการกินนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะเราใช้เขาเยอะเราใช้พลังงานเขาเยอะเราก็ต้องกินเยอะส่วนกินเนี่ยกินในสัดส่วนของโปรตีนนะคะในตัว phytonutrient ทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะร่างกายของเราเนี่ยมันจะเป็นจะต้องเอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะในเมื่อการออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายเขาต้องการซ่อมแซมค่ะทันทีด้วยค่ะแต่ไม่จำเป็นจะต้องกินทันทีนะคะเราสามารถที่จะกินในมื้ออาหารในปกติของเราได้เลยแต่จะเน้นในสัดส่วนของโปรตีนเป็นหลักค่ะอันดับที่สองนะคะนอนให้เพียงพอเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้แรงและพลังงานค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเรานอนไม่พอนอนไม่ถึงเนี่ยนะคะบอกได้เลยนะคะว่าตื่นมาเนี่ยไม่สดชื่นและส่งผลทำให้ performance ในการออกกำลังกายในวันนั้นไม่ดีอัตราการเต้นของหัวใจสูงนะคะกล้ามเนื้อไม่มีแรงอีกต่างหากดังนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งใจจะตื่นออกกำลังกายในตอนเช้านะคะเราต้องวางแผนการนอนตอนกลางคืนให้ดีมากๆเลยค่ะข้อที่สามนะคะในเมื่อเรากินให้ดีนอนให้พอ เราก็ต้อง Recovery ให้เป็นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Recovery หมายถึงว่าการไปนวดผ่อนคลาย การ stretching ยืดเหยียด หรือการไปทำโยคะนะคะ หรือว่าพักกล้ามเนื้อไปเลยนะคะสำคัญมากๆเลย เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราออกกำลังกายหนักๆ ร่างกายเราก็เครียด พอร่างกายเราเครียดมากๆเนี่ย เกิดทำให้ร่างกายไม่ลดไขมันเลยนะคะ ไม่ส่งผลดีเลยมากๆ ดังนั้นเนี่ยร่างกายของเราต้องเกิดความสมดุลค่ะ ในเรื่องของการออกกำลังกายและข้อการพักผ่อน ออยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะลองสังเกตตัวเองบ้างแล้วนะคะ ใครเป็นอย่างไรบ้าง มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการออกกำลังกายบ้างเนี่ยสามารถปรึกษาทักมาหาพี่ออยได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะต้องการปรับโภชนาการ แล้วก็วางแผนการออกกำลังกายวางแผนการกินนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อยังไง ยังไงก็ทักมาปรึกษาได้เลยตามช่องทางนี้นะคะ เพราะว่าพี่ออยเนี่ยแก้ปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าปัญหาแต่ละคนแตกต่างกัน วันนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย